สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสามส่วนสี่ส่วนผู้หญิงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
สี่พันบาทเท่านั้น
ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้นสำหรับหมวดนี้สำหรับกระสอบนี้หรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็แบบว่าเป็นสีแบบสีสันเลยนะคะลูกค้าค่ะสามารถขายได้ทั้งกลุ่มแม่บ้านวัยทำงานนะคะหรือสาวออฟฟงออฟฟิศก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้โทนเรียบร้อยนิดนึงนะอ่าไม่เปรี้ยวค่ะลูกค้าจ๋าออกแนวเรียบร้อยนิดนึงส่วนทรงขาของเขาสามส่วนสี่ส่วนค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวจะมีเป็นห้าส่วนบ้างขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านเน้นเรียบร้อยค่ะลูกค้าจ๋าเน้นโทนสุภาพเน้นเรียบร้อยสีค่ะลูกค้าจ๋าก็มีค้ามานะทั้งเข้มและไม่เข้มทั้งยีนและไม่ยีนมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าแต่เรารู้อย่างเดียวกระสอบนี้เอาไปเลยคุณภาพเกรดเอเอาไปเลยในราคา
ค่ะ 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 ค่ะ
สี่พัน บาทตกต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าจ่าย
ป๊าด
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทคุณภาพเกรดเอนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็สามารถไปคัดแยกทำราคาได้ด้วยนะคะถ้าเป็นสามส่วนราคาหนึ่งสี่ส่วนราคาหนึ่งห้าส่วนราคาหนึ่งหรือให้เร็วให้ไวขายในราคาเดียวกันแปดเก้าก็ได้เก้าเก้าก็ได้หนึ่งร้อยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของรีวายค่ะลูกค้าจ๋าสีขาวจั๊วออร่ามาเลยอ่ะรีวายมีมานะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะมาดูแบรนด์กันเรื่อยๆนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้า
ค่ะ
ถามหาผ้าอะไรอยู่ในนี้แหละ
ค่ะ
ถามหาผ้าอะไรมาในนี้แหละลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆมีทุกเนื้อผ้านะลูกค้าจ๋ามีทุกเนื้อผ้าแล้วออกโทนที่สุภาพด้วยใหม่สะอาดลูกค้าจ๋าราคาก็คุ้มอย่ารอช้าชอบเอฟได้หรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปรุ้นเองก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าซื้อหลายๆกระโลหลายๆซื้อเยอะลดเยอะหรือจะซื้อให้ครบ
ใช่ค่ะ
สองหมื่น เพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะกระสอบนี้นะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาสามารถซื้อแบบว่าห้ากระสอบก็ได้ห้ากระสอบได้ส่วนลดได้เป็นสมาชิกด้วยแล้วก็เป็นสมาชิกกับทางบัคนะคะข้อดีของเขามีหลากหลายมากเป็นแบบว่ามีโปรโมชั่นให้ทุกๆเดือนเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่เดือนนะคะว่าโปรโมชั่นจะเป็นประมาณแบบไหนยังไงนะลูกค้าจ๋าบางเดือนอาจจะเป็นโปรอ่าสองแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาพิเศษถ้าเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะไม่มีวันหมดอายุค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยทำไมทำไมใหม่จัง
ค่ะ สวยมากสวยเลย
ใหม่มากสีขาวตัวนี้สะอาดมากสีขาวมีมาด
ใช่ค่ะ มีมาค่ะมีมาค่ะ
เขียวแดงมีมาเน้นโทนสุภาพอีกรอบจ้ะ
ใช
เน้นเป็น่สามส่วนสี่ส่วนเรื่องไซส์มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะลูกค้าค่ะไซส์แบบว่ามีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ก็ค้าๆกันมานะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะไม่การันตีนะคะลูกค้าค่ะว่ากระสอบไหนจะได้ไซส์เล็กเยอะกระสอบไหนจะได้ไซส์ใหญ่เยอะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ในกระสอบรีวิวก็ได้ได้ตามรีวิวทุกตัวเลยนะคะแต่ถ้าเป็นกระสอบใหม่ลูกค้าต้องไปรุ้นเองนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะต้องเอาไปลุ้นเองแต่ว่าคุณภาพเท่ากันนะคะลูกค้าจ๋าเกรด A เหมือนกันนะคะเรื่องจำนวนชิ้นก็ไล่เลี่ยกันให้เน้นย้ำที่น้ำหนัก
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า กิโลค่ะลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเรื่องแบรนด์ก็ถือว่าหลากหลายบางตัวจะเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างอาจจะเจอบ้างค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้ายใหม่มาเลยอ่ะอันนี้ป้ายใหม่มาเลย
อุ้ยสวยมากนะคะ
สวยเลยเป็นเดนิมยีนแบบว่าบางๆก็มีมา
มีค่ะ
เป็นผ้า cotton ส่วนมากจะเป็นผ้า cotton แล้วก็เป็นเนื้อยีนนะคะลูกค้าค่ะที่เราเจอนะคะ
ใช่ค่ะ คือเหมือนแบบว่าคะผ้ามาเลยนะคะลูกค้าขายยีนขายราคาหนึ่งรวมผ้าขายราคาหนึ่ง
ค่ะ
cotton นะคะขายอีกราคาหนึ่งนะคะลูกค้าขายแล้วก็แบบว่าแบรนด์ของเขานะคะพี่แอ๋วเจออะไรไปบ้างคะเมื่อกี้
ที่เจอรีวายอ่าแล้วก็โอนาวีค่ะ
อ๋อ ค่ะของเมย์ก็เจอโอนาวีเหมือนกันลีเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะมีมาบ้างนะคะสำหรับตัวเรื่องแบบนะคะลูกค้าจะอ่ะสวยๆเยอะๆใหม่เยอะๆอ่าใหม่เยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าใหม่เยอะๆเน้นโทนที่สุภาพเน้นทรงขาที่สุภาพเน้นโทนขาที่เรียบร้อย
เจสโก้ค่ะ ใหม่มาก ค่ะ ใช่ค่ะ
เน้นโทนขาที่แบบว่าเรียบร้อยนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเน้นโทนขาที่เรียบร้อยนิดนึงนะคะ สี่พันบาทเท่านั้นลูกค้าจากกระสอบนี้ราคา
ใช่ค่ะ
สี่พัน บาท เอฟก่อนได้ก่อนขายก่อนได้เปรียบขายก่อนได้เปรียบแน่นอนยิ่งเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคลูกค้าจ๋าสามารถขายได้ทุกตลาดขายได้ทุกที่นะลูกค้าจ๋าขายได้เลยนะไนกี้จ้า
รีค่ะ ได้ค่ะ แก็บจ้า
อาแบรนด์ก็แบบว่าจะเยอะๆนิดนึงไซส์ก็โอเคอยู่นะลูกค้าจ๋าส่วนมากไซส์
ใช่ค่ะ
M ไซส์ L นะที่เราเจอนะคะ S อาจจะมีบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะมีเป็นบางตัวที่ เอ็กซ์ แอล ไซส์ก็ถือว่าบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะคะมาเลยใช่ค่ะ
ไม่ได้เล็กมากใช่ค่ะไม่ได้ใหญ่มากไซส์พอดีพองามนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ มาเลยนะคะ ซี เอฟ ได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดก็ได้
ค่ะ
ทักหาแอดมินก็ได้นะคะหรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจนะคะสามารถ add ไลน์คุยกับพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แบรนด์ตากล้องดูไม่ทันตากล้องต้องดูด้วยตาเปล่านะตากล้องค่ะอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
โทนสีบางตัวมีเป็นทรงกระเป๋าข้างค่ะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นขาสามส่วนสี่ส่วนอ่ะโอนาวีก็มาจ้าโอนาวีก็จะเยอะๆนิดนึง
ค่ะ ป๊า ดแบรนด์ ใช่ค่ะ
อ่ะสำหรับเรื่องแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าก็จะเยอะๆนิดนึงนะนะคะลูกค้าค่ะเรื่องโทนสีก็มีค่ะแต่ว่าได้สะอาดจริงนะ
สะอาดมาก
ความสะอาดยอมแพ้เขาเถอะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยแต่ว่าคำว่าสะอาดหรือว่าลูกค้าบางท่านเกรด A แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะลูกค้าบางท่านอ่ะอยากอยากจะได้เป็นแบรนด์เยอะๆอ่า
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านอาจจะได้อ่าเป็นเกรด A อาจจะได้อ่าสะอาดใหม่ๆเลยมีไหมลูกค้าจ๋ามือสองนะ ลูกค้าจ๋ามือสองนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ามือสองนะอ่าลูกค้าจ๋าแต่ว่าเหมือนที่แจ้งเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำอาจเจอบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ถ้าเกรด A ก็อยู่ประมาณที่ ห้าสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ บางกระสอบอาจจะเจอใหม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เอาไปรีดรีดนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แขวนขายได้เลยนะคะ หรือว่าบางกระสอบนะคะ เปิดมาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ให้ไปซักไปรีดดู
ใช่ค่ะแต่ว่าหมวดนี้นะแนะนำให้ซักให้รีด
ค่ะ
ถึงจะใหม่ก็จริงแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเนื้อผ้าผ้าผ้าคัตตอนค่ะลูกค้าจะจะสไตล์แบบนี้แต่ชอบตรงราคา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปรีด ค่ะ
สี่พัน บาท
สี่พัน บาท
สี่พัน บาทลูกค้าจ๋าชอบตรงราคา สี่พัน บาท
ใช่ค่ะ
ไม่ใหม่สะอาดสะอาดดูค่ะ
สวยมาก ใหม่มากสะอาดมากนะคะ
ไม่ใหม่สะอาดสะอาด ใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบว่า ถ้าแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนาะ ที่แบบว่าจะไปขายตอนเย็น
ดูค่ะ
แล้วแบบว่าไม่มีเวลาซักนะคะ
ใหม่เลย
ลูกค้าค่ะเอาไปรีด
ค่ะ
รีดรีดได้เลยนะคะ
รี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 ได้เลยนะคะมีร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 ี
ใช่ โอ้ย ลิ้นลิ้นพันกัน
เออรีรีรีเลยรีรีเลยเลยค่ะจ้ารีรีเลยนะลูกค้าค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบแล้วแต่นะว่าเนื้อผ้าอะไรจะมาเยอะจะมาน้อยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนมากนะที่เราเจอก็จะเป็นมีทั้งยีนอุ้ยลีอีกแล้วจ้ะรีมีมารีวายมีมา
ค่ะ ค่ะ
โอนาวีมีมา
มีค่ะ
อะไรคะ
เอ่อ
มอสโนมีมา
มีค่ะ
อะไรคะ
โอ้อีกหลากหลายเลยค่ะ น่าจะเป็นกลุ่มบ้านเขาก็มีมานะคะ
เยอะอะ ใช่ค่ะโซนบ้านเขาอาจจะเจอบ้างนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะชอบ
ใช่ ค่ะ
F ได้
ชอบมาก
ชอบ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะด้านล่างนะคะตากล้องค่ะ
ใช่ค่ะ ใหม่มาก อ่ะแก๊ปค่ะ
อ่ะป้ายป้ายป้ายค่ะป้ายห้อยต่องแต่งมามือหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋ามีเป็นกระดุม
ป๊าด
spare มาให้ด้วยนะคะ
ป๊าดสวยมาก ใหม่มาก สะอาดมาก
มือหนึ่งค่ะใหม่เลยอ่ะมือหนึ่งกระดุม spare มาเลยอ่ะชอบลายๆใกล้สงกรานต์แล้วนะคะลูกค้าค่ะสงกรานต์ก็ใกล้เข้ามาแล้วอ่ะสไตล์ฮาวายฮาวายแบบนี้ก็มีมา
ค่ะ อ่ะ หรือว่าชอบยีนยีนก็มีมาค่ะเนี่ย
ยีนนะใส่ง่ายนะยิ่งเก่ายิ่งเก่า
ใส่ง่ายใช่ค่ะ
สำหรับตัวเนื้อผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนใส่ง่ายใส่สบายเหมาะกับบ้านเราอีกนะลูกค้าค่ะจะเป็น่เนื้อผ้าอะไรรวมอยู่ในนี้จะเป็นแบรนด์อะไรรวมอยู่ในนี้แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างจะเยอะจะน้อยแล้วแต่กระสอบเพราะว่าหมวดนี้เขา
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
packing มาจากต่างประเทศนะคะลูกค้าจ๋า
ใช
อ่าเราซื้อมาขายไปอย่างเดียวเน้นย้ำที่คุณภาพเกรดเอนะค่ะ
่ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าค่ะ
สามสี่เก้ายูห้าลูก
อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
จ่ายค่ะอ่ะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าอ่าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงสามส่วนสี่ส่วนผู้หญิงนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะ สำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ